Baby, probably in the fast car, riding with the cap off, pull off with a bad bar. Thinking the guy here capping, I am not these rappers, you gon' have to cap your ass off.
Yo what's up สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชอนครับผม <laughs> มาในมุมมองใหม่ๆครับผม คือวันนี้มาจะบอกว่า <laughs> วันนี้ก็น่าจะมาประมาณว่า เอ่อ มา modern ห้องนะผมก็ตามตามชื่อคลิปเลยนะผม ชื่อคลิปด้านล่างนี้วันนี้ก็เพิ่งตื่นแล้วผม โอ้โห เช้าจัดจัด <laughs> ไม่เคยตื่นเช้าเลยครับโคตรแสบตา ดูดิ ตรงนี้คือผนังที่ทุกคนจะเห็นผม stream นะผมก็ประมาณนี้ครับนี่ เห็นปะอัดคลิปเลยพวกนี้เลยครับ ที่จริงมันจะแบบมันจะไม่แข็งแรงครับตรงเนี้ย มันจะเหมือนว่าเป็นแบบพวกสติกเกอร์ปิดแปะไว้เฉยๆประมาณนั้น ก็วันนี้ก็จัดโฉมใหม่ยกใหญ่แต่ไม่รู้ว่าจะอีกกี่วันถึงจะเสร็จนะ <laughs> รออีกหลายวันวะก็เป็นว่าวันนี้ก็คลิปวันนี้ก็น่าจะประมาณว่า modern ห้องใหม่นะก็ทำให้มันดีกว่าเดิมเล็กน้อยครับทำไมถึง modern ห้องเพราะไม่น่าอยู่เลยครับ <laughs> นี่นี่เฉพาะด้านหน้าตรงเนี้ยเดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดู <laughs> ครับผมโอ้โหนี่มันเหี้ยเนี่ยดูตรงนี้ดินี่ทุกนี่คือหน้ากล้องที่ผมเห็นทุกคนแล้วนี่คือส่วนนี้เลยนะผมนี่เป็นรูปพวกผมนะผมมัธยมต้นนะหมอต้นนั่นเองนะจกดูกระจกดิ <laughs> อันนี้ผมใช้มาหลายปีมากผมใช้มาหลายปีมากครับไอ้เชี่ยแล้วดูตรงนี้ดิ
Surprise, motherfucker.
คือแบบ <laughs> ส่วนนี้ก็เป็นเสื้อครับผมโหเยอะชิบหายเฮีย <laughs> ก็นี่ครับผมเผื่อมีใครสงสัยรูปด้านหลังนะครับว่ามีอะไรบ้างนะผมนี่ครับผมแม็กโทมิเน่ครับผมแล้วก็รูปแรดฟอร์ดนะครับนี่มันเท่ตรงนี้มันมีบอลอยู่บนหัวมันเนี่ยมันเท่มากแล้วก็นี่ครับผมแรดฟอร์ดนัดเจอสเปอร์นะครับผมแล้วก็เป็นรูปเมสซี่และโรนัลโดนะครับผมโอ้โหชอบมากสองรูปนี้ ผมว่าจะเอาไปติดรูปเป็นเป็นรูปด้านบนนะครับแผ่นใหญ่ๆมันดูมันเท่วันนี้พี่พี่จะมาทำให้นะเป็นเอ่อประมาณลูกพี่ลูกน้องนะผมเขามาทำให้นะผมเขาบอกว่าจะรื้อตรงนี้ออกหมดก่อนนะผมเนี่ยตรงเนี้ยเจอตรงเนี้ย <laughs> คือตรงนี้มันรกมากพี่ผมบอกว่ามันมันทำยากมากครับผมตรงนี้คือต้องยกออกไปก่อนนะ ต้องเอาของพวกนี้เกียร์พวกเนี้ยพวกตรงนี้เอาออกให้หมดก่อนนะผมเพราะตรงนี้มันทำยากมากแล้วมันต้องใช้เวลานานนะผมโอเคไปเดี๋ยวเราก็ไปย้ายของกันดูกันเลยดีกว่า let's go โอเคครับผมผมเอาตรงนี้ออกเรียบร้อยแล้วนะผมก็เหลือแค่พวกอ่าตรงนี้ครับพวกกระจงกระจกเนี่ยเนี่ยพวกเป็นพวกโน้ตบุ๊กนะผมเดี๋ยวพวกนี้ก็ต้องย้ายออกนะเพราะว่าเดี๋ยวพี่ทำตรงนี้มาเลยครับผมอ่ะดูว่าไม่ทำเหี้ยอะไรเหมือนเดิม <laughs> ไป let's go นี่ไงไวเหมือนโกหกไอ้สัตว์ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโอ้โหทำเอากูเหงื่อลากก็เหลือแค่ตรงนี้ครับผมเหมือนจะเป็นสายไฟนะเดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูดีกว่าเดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูดีกว่านะครับก็นี่ครับผมเป็นเหมือนสายไฟ แอล อี ดี มากกว่านะครับเหลือแค่นี้แล้วก็ของพวกนี้นะครับลำไรแป๊บเดียวเองนะพวกเนี้ยแล้วก็รูปไอเชียรูปเออลืมรูปแล้วเพราะว่าพี่ผมบอกว่าต้องทำตรงนี้มันก่อนนะครับด้านนี้นะเพราะว่ามันมันเหมือนมันยากมันยากกว่าด้านนี้นะผมไอ้เหี้ยแม่งโคตรแสบตาเลยสัตว์แล้วก็ตรงนี้ครับดูไม้โอ้โห เหมือนกูอยู่มาเป็นพันปีไอ้สัตว์เอ้าลืมเข็มขัด อันนี้มันหักไปแล้วครับดูผมเอาไม้ดามนี่ ความรู้แบบเด็กอนุบาลก็ประมาณนี้โอ้โหแม่งสภาพห้องดูไม่ได้เลยทำให้มันเหมือนดีกว่าเดิมนะผมให้มันดีกว่าเดิมครับก็เดี๋ยวรอดูพี่ผมก่อนนะเพราะว่าพี่เขาไปเตรียมอุปกรณ์อยู่นะผมก็เดี๋ยวค่อยถ่ายเป็น timelapse ให้ดูแล้วกันโอเค ว่าแล้วทำไมห้องกูไม่เจริญ <laughs> ช่วงนี้ทำอะไรก็อย่าลืมใส่แมสกันด้วยนะครับเกี่ยวหูเฉยช่วงนี้ทำอะไรก็ใส่แมสกันด้วยนะครับสำคัญนะผมแมสสำคัญ จำไว้
My father told me when I was young, don't play with fire, be careful, son.
ก็ก็พี่ผมซื้อของมาประมาณเกือบเที่ยงพอดีนะครับผมก็ได้มาทั้งเป็นเหล็กเส้นนะครับผมประมาณ สองสาม เส้นนะครับผมผมจำไม่ได้เหมือนกันแล้วก็เป็นเอ่อใช้เป็นใช้เป็นแผ่นฝ้านะครับผมเป็นฝ้าใบใหญ่ๆเลยนะครับผมเอามาใช้ ติดกับฝาผนังนะครับผมโอเคไปดูกันดีกว่า แล้วก็นี่ครับผมด้านบนติดไปแล้วนะครับเหล็กสองเส้นนะครับผมนี่แล้ว นี่พี่ผมก็กำลังคิดอยู่เหมือนกันนะนี่เป็นแผ่นหนึ่งเลยนะครับผม โอ้โหนี่เป็นแผ่นใหญ่แผ่นเดียวเลยผมติดตรงนี้โอ้โหเอาเข้ามายากมากครับผม แล้วก็โอ้โหแม่งกว่าจะทำได้ไม่เหนื่อยครับ โอเคไปดูต่อกันเลยดีกว่าไป let's go ครับทุกคน ตรงนี้ก็ปิดหมดเลยครับผมโคตรแหลม <laughs> ก็นี่ครับผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ ก็มาด้านข้างต่อเลยนะครับผม เริ่มเริ่มจะบ่ายนะครับผมก็น่าจะใช้เวลานานสักหน่อยนะตรงนี้ก็ยากเหมือนกันนะครับผม ก็นี่ครับประมาณนี้ แล้วยังไม่ได้ตอกด้านข้างนะผมก็ประมาณนี้ไปก่อนนะครับ อ๋อตอนนี้เวลาช่วงเย็นนะผมก็ก็ใช้ได้อยู่ครับ <laughs> กูดีใจไอ้สัสพวกมึงไม่ดีใจใช่ไหมล่ะกูรู้ไงกูรู้ไงโอ้กูบอกเลยโคตรแหลม <laughs> ก็น่าจะปิดไปวันนี้ก็น่าจะอีกไม่เยอะนะครับวันนี้ก็อีกไม่เยอะนะเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันต่อนะครับผมเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็รอดูกันอีกทีนะครับผมนี่ก็เป็นเวลาเออนี่เป็นเวลา สิบเจ็ดสี่สิบเจ็ดนะครับผมไปเดี๋ยวไปดูกัน ก็ประมาณนี้ครับผมนี่ห้องโปรแกรมเมอร์ไอ้สัส <laughs> ปิดหน้าต่างก่อนโอเคครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมขอลากันไปด้วยภาพนี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกดกดแชร์กดไลค์กด subscribe นะครับผมเพื่อจะได้ติดตามมันต่อไปครับ <laughs> ก็ดูวันต่อไปครับผมว่าจะ perfect หรือเปล่าอาจจะออกมาแย่กว่าเดิมก็ได้ใครจะรู้ใช่ปะ เออก็เอาเป็นว่าอย่าลืมกดแชร์ไปด้วยนะเว้ยเออก็วันนี้บ๊ายบายผมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมไปไหนก็ใส่แมสกันด้วยบ๊ายบายเจอกัน